ครับคลิปประกอบการตัดสินใจนะครับ Honda ซูเมอร์ X รถปีห้าเจ็ดนะครับ ตัวนี้เป็นล้อทองแล้วตัวคอมไบเบรกนะครับนี่ตัวคอมไบเบรก นี่รถสตาร์ทติดอยู่นะครับเครื่องโคตรเงียบอ่ะ เครื่องโคตรดีอ่ะ ยางหน้าหลังเต็มเปี้ยเลยนะครับดอกหนาๆเลยครับ รถคันนี้พร้อมใช้เลยครับ นะฮะ โอ้ยังใสอยู่เลยครับเนี่ยช่วงล่าง อะไรใสยังใสอยู่นะครับเนี่ยช่วงล่าง ภาษีหกสามนะครับเนี่ยนะฮะดูฮะยังใสอยู่เลยนะใสกิ้งเลย เครื่องโคตรดีเลยครับเฟืองทงเฟืองท้ายไม่มีหอนฮะ รถคันนี้ใช้น้อยครับผม นี่ฮะ ยางหน้าหลังเต็มเลยนะฮะ มีรอยนิดหน่อยนะครับ รอยมีนิดหน่อย ไม่ไม่มีปัญหากับการขับขี่ครับตัวนี้เป็นไม้แดงแล้วนะครับ ไม้แดงนะรถวิ่งประมาณหมื่นห้าโลเอง หมื่นห้าพันกว่าโลฮะ รถสวยครับ นี่ฮะเครื่องเดินเบานิ่งเลยเครื่องเงียบมากเลยนะฮะ ระบบไฟใช้ได้หมดนะครับชุดโอนพร้อมนะครับรับประกันการโอนนะฮะ ราคาไม่แพงครับ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สาม หก แปด เจ็ด สี่ ห้าฮะถ้าสนใจ ราคาอยู่ที่ สองหมื่นหกพันเก้าร้อย ครับ ต่อรองได้เล็กน้อยนะครับ อย่าต่อจนพ่อค้าตกใจไม่เอานะครับ โอเคครับสนใจโทรมาได้เลยนะครับส่งได้นะครับ เดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูครับผมครับสวัสดีครับ